โอเค วันนี้ก็ มาเล่น Evil Nun กันอีกแล้ว อัปเดต อุ้ย ในโทรศัพท์ อุ๊ย เสียงโคตรเสียงอย่างดังอ่ะ โอเค เขาบอกว่าอัปเดตตรงนี้ด้วย เอ๊ะได้ยินเสียงแปลกๆนะ วูวูวู โอ้โห อัปเดตนี่กราฟิกสวยมาก อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่อัปเดต โอ้โห อย่างนี้ เราลองเอานี้มาดูแก้ว แก้วเลือด รู้สึกว่ามันจะแวววับมาก โอเค งั้นเราก็จะเอาใส่เลยละกัน ปึ๊บ เราไปเห็นในช่องคนอื่นมา เราต้องหาหน้ากากให้ครบ เขาอัปเดตมาอีก อีกสองอัน ระเบิดประเพณีปิญญาตาในที่สูง ปึ๊บ เราต้องไป เอาไปใส่ ใส่ใน ใส่ในลิฟต์ อ่าเราอยู่ในโหมด Ghost นะ จะได้เล่นง่าย เฮ้ย ตะปูเข้าไปอยู่ข้างในแทน โอ้ โอเค โอเค อึ๊บ เปิดมา เอ่อ ไม่มี นี่ไม่มี โอเค โฆษณา ใส่เข้าไป โอเค ไป แล้วก็ตรงนี้ ทีนี้ เราต้องไปหาตุ๊กตา ตุ๊กตา โอเค โอเค ตรงนี้น่าจะมีนะ ยังไง เขาอัปเดตตรงเนี้ย is code what key ต้องการกุญแจจากแม่ชี ไม่ใช่สิ บอกว่าต้องต้องมีพวงกุญแจ แล้วพวงกุญแจมันอยู่ไหน ตรงนี้มันคืออะไร งงมากเลย โอ้ นี่ไง เราลองเปิดดู อืด ยืดออกไปหนึ่งเซน อืด มันยืดได้ ได้เรื่อยๆเลยหรือไง อืด อืด ยืดขยายสุดแรง ที่เราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้มันบอกว่าบล็อก แล้วตรงนี้มันเป็นทางลงไป แล้วมันก็ยังบอกว่าบล็อก โอ้ย ไม่ดูตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มีได้ด้วย มีได้ได้ไง ใส่เข้าไป โอ้ มีแสงไฟด้วย หืม อ้าว อ๋อ ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้ โห มีโคมไฟด้วย โอเค รีบ รีบออกไปใส่แล้ว โอเค ปึ๊บ ไปให้เบะพอเราไปเราก็ต้องไปหา พ่อเวียง อ๋อ ตรงนี้ อึ๊บ อ่า เราสามารถกระโดดได้ อ่า ตรงนี้มันเป็นสีแดงแล้วเนี่ย อึ๊บ โอเค อันนี้ยังเหมือนเดิม ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะใหม่ขึ้น ตรงนี้ยังเปิดไม่ได้เลย ต่อไป ตรงนี้ นี่ไง อึ๊บ อืม อึ๊บ อ่า ของของเรา โอเค โอเค อึด อึด เราเข้าไปไม่ได้ พ่อต้องส่งหนูไป เพราะว่า พ่อน่ะ ตัวใหญ่เกินไป โอเค เราว่านะ
ทำสลามไหม
ไอ้ ไอ้ ลูกโป่งที่ต้องระเบิดนี่ ต้องเป็นสีเขียวแน่ เพราะเลือดมันดูเยอะที่สุดเลย ขอหวังว่าจะใช่นะ อึ๊บ โอเค อึ๊บ ไป ไปเลย โอเค อึ๊บ ใช่ไหมอะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ขาวๆนี่ใช่หรือเปล่า นี่ไง หน้ากาก เฮ้ย ชนะแล้ว ใส่เข้าไป มันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ แสดงว่าเราต้องหาอีกห้าชิ้น เฮ้ย นี่มันจดหมายของเด็กๆนี่ โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้า ถ้าใคร ถ้า ทีนี้ ทุกคนเนี่ยติดตามเราได้นะ ฝากกดติดตามเยอะๆกันด้วยนะ วู้ฮู้ yes yes ต้องหาอีกห้าชิ้นเลยเนี่ย